ถ้าฉันเกิดเป็นนกที่โผบิน ติดปีกบินไปไกลไกลแสนไกล จะขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อชี้นำชาวประชาสู่เสรี ถ้าฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเม็ดทราย จะท้อมกายเป็นทางเพื่อมวลชน ชี วา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกทน ขอพลีตนไม่ว่าจะตายกี่ครั้ง
เถียงแทนเจ้า
ช่วงนี้สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารพาณิชย์ที่ 6 เป็นคนคิด ธุรกิจของสัตว์ไทย
Let us all sing the song we want to be happy today.
เอาละครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่3ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการเถียงแทนเจ้านะครับช่วงนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับฟ้าหญิงสิรินเทพเหมือนเดิมนะครับกับประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนี้นะครับฟ้าหญิงครับณปัจจุบันนี้นะครับทาง นานาอารยประเทศนี่นะครับในโลกตะวันตกเอ่ยในฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเลยโดยเฉพาะประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยเขาก็มีการขอร้องเลยนะฮะว่า ให้มีการคืนอำนาจให้กับประชาชนก็คือให้มีการเลือกตั้งเร็วๆนั่นแหละฮะในมุมมองความคิดของฟ้าหญิงสิรินเทพเนี่ยคิดยังไงฮะ
ลักษณะตรงนี้เนี่ยนะ ต้องเข้าใจก่อนว่า ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว เพราะพสกนิกรทุกคนมีความจงรักภักดี
อ๋อ
ต่อพระเจ้าอยู่หัว
คือไอประเด็นเรื่องนี้เอาอะไรเป็นบรรทัดฐานในการชี้วัดฮะ
ชี้วัดสิเธอคิดดูนะประชาชนจำนวนมากไปถวายพระพร
ครับ
ใช่ไหมอยากให้พระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ ทุกครั้งวันที่5
อืม
ธันวาก็จะมีการถวายพระพรชัยประชาชนทุกคนคอยสดับกับฟังข่าว อาการพระประชวรว่าเมื่อไหร่จะทรงสวรรคตเอ้ไม่ใช่เมื่อไหร่จะทรงหาย
อ๋อครับ
มีการบวชพระถึง100,000 รูปบวชเณรอีก1 ล้าน
ครับ
คิดว่าจะมีเขาเรียกว่าอุบาสกอุบาสิกาจำนวน60 ล้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
มาถวายพระพรทั่วประเทศ แต่ในขณะที่เมื่อมีการ
ครับ
เรียกว่ายึดอำนาจรัฐเคยมีคนประท้วงไหมก็ไม่มี
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
คสช.คืนความสุขประชาชนก็นิยมชมชอบไปดูโพลนะ
แต่ที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่า
ก็มีแต่คนชมชอบ
คือแต่ที่ไม่มีเนี่ยเพราะว่าประชาชนก็ถูกทหารเองเอาปืนไปขู่จับไปปรับทัศนคติไปลุกลานครอบครัวเขามันเลยทำให้ประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยออกมาเคลื่อนไหวนะฮะอันนี้มันก็ไม่ได้เป็นยืนยันว่าประชาชนเขาไม่มีความคิดที่เขาต่อต้านคณะรัฐประหารนะฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเธอเข้าใจผิด ทหารมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ครับ
ทหารมีหน้าที่รักษาความสงบ ความมั่นคงของประเทศและราชบัลลังก์ ทหารเขาไม่ได้ทำของเขาเองนะ
อืม ครับ
เขามีกฎอัยการศึกมีพระราชบัญญัติว่าด้วยสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยไอ้ที่มันเป็นตัวป่วนมันมีไม่กี่คนหรอก นับจำนวนได้ทุกวันนี้ทหารกำลังทำหน้าที่ปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ครับ โอ
เรามีรายชื่อ
้
6,000 กว่าชื่อ
ครับ
ดังนั้นนี่นะทุกอย่างจะสงบเรียบร้อยคือต้องขอความร่วมมือเราแค่ขอเวลาปี2 ปี5 ปี100 ปีให้เราไม่ได้หรือยังไง
คือมันจะมากเกินไปนะฮะ
มันก็จะไม่เรียบร้อย
ก็ประชาชนก็ให้เวลากับสถาบันกษัตริย์ให้เวลากับกลุ่มอำนาจนิยมมานานจนตอนนี้ประชาชนเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้
เธอเข้าใจไหมประเทศไทยเราตั้งมากี่ปีตั้งแต่สมัยสุโขทัยพ่อรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยนะ
ครับ
600-700 ปีแล้วเราขอเวลาแค่ 50-60 ปีมันจะมากไปหรือยังไง
อืม ครับ
ประเทศเราตั้งมากี่ปีแล้ว ชั่วชีวิตคนคนหนึ่งนะ60-70 ปี พระเจ้าอยู่หัวท่านเหนื่อยยากมาปีนี้ปีที่70แล้วขอเวลาอีก 30-40 ปีจะทนไม่ได้หรือยังไง
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ในเมื่อเขาขอเวลาแล้วเนี่ยในเมื่อทหารอุตส่าห์เสียสละ
อุตส่าห์เลยเหรอฮะ
เธอไม่ได้ฟังพลเอกประยุทธ์ท่านพูดทุกครั้งเลย ท่านไม่อยากเป็นไม่อยากมีอำนาจแต่ท่านมาเพราะท่านเป็นทหารเป็นลูกของชาติ
ครับ อ๋อเหรอ
ท่านเสียสละมาทำงานแก้ปัญหาท่านเป็นคนที่เก่งมาก
ครับ
ตอบปัญหาได้ทุกเรื่องเป็นคนที่มีความจริงใจ เธอไปดูโพลนะ สำรวจมาแล้วเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่มีความจริงใจตอบปัญหาได้อย่างเด็ดขาด ต่างประเทศตกตะลึงมากตอบได้ทุกเรื่องเลย เรื่องที่ไม่ควรจะตอบท่านก็ตอบเรื่องที่ไม่ควรจะรู้ท่านก็ยังตอบ
ครับ <laughs>
ท่านตอบเกินเวลาอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอัจฉริยะบุคคลมากนี่ถ้าท่านไปเกิดในประเทศอื่นท่านได้รางวัลโนเบลไพรซ์ไปแล้ว
อ๋อ โอ้สุดยอดขนาดนั้นเหรอครับเป็นวิทยาชาญเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ใช่พูดเองนะจากการสำรวจเป็นอย่างนั้นจริงๆสำรวจ
จากการสำรวจด้วยเหรอฮะ ผมไม่แน่ใจว่า
นิด้าโพลโดยที่อาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์ท่านเคยดูแลอยู่ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วแต่ก็เป็นลูกน้องสมบัติเหมือนเดิม
อ๋อนิดาโพ
นิด้าโพลที่ไม่ใช่โพลธรรมดานะโสระดับปริญญาโท
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งหมดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องหมายรับประกันได้
<laughs> คือผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่านิดาโพลเนี่ยจะให้โพลที่มันเป็นจริงกับสังคมไทยได้มากน้อยเท่าไหร่นะเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะขัดกับความเป็นจริงของสังคมไทยมามากซะเหลือเกินนะครับก็ต้องให้พี่น้องประชาชนพิจารณากันว่าสมควรที่จะส่งลูกหลานไปเรียนที่นี่หรือเปล่านะครับเพราะมันย้อนแย้งกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน
ฉันขอย้ำอีกทีนะ
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับประเทศไทย
อืม
เพราะการเลือกตั้งเท่ากับเป็นการเปิดทางให้นักการเมืองเข้ามาซื้อเสียงเข้ามาโกงกิน
อ๋อ
มันเป็นประตูอบายเธอเข้าใจคำว่าอบายไหม
เข้าใจฮะ
เป็นประตูสู่นรก
โห
การเลือกตั้งเนี่ยเป็นอบายมุขนะ เป็นทางความชั่วร้ายเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่เราไม่ให้มีการเลือกตั้งก็เพื่อต้องการปิดประตู ไม่ให้นักการเมืองเข้ามาปล้นเข้ามาโกงประเทศ
อ๋อ ครับแต่ที่ผมเห็นมาในหลายประเทศว่าจะเป็นญี่ปุ่นในประเทศในแขบสแกนดิเนเวียอังกฤษอเมริกาที่เขามีการเลือกตั้งก็ไม่เห็นว่าเขาจะชั่วร้ายจนถึงขนาดที่ฟ้าหญิงสิรินเทพได้พูดไว้เลยนะ
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ข้อที่หนึ่งนักการเมืองประเทศอื่นเขามีสปิริต
อืม
เขาถูกทุบถูกจริงเขาก็ลาออก
ครับ
แต่นักการเมืองไทยมาหน้าด้านมันยึดครองสื่อ ข้อที่สองที่สำคัญมากประชาชนเขามีระเบียบเขาไม่เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่ได้
ครับ
ไม่เหมือนประชาชนไทยโดยเฉพาะประชาชนในภาคอีสานภาคเหนือ
ครับ
ที่หลงผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เลือกแต่ทักษิณชินวัตรทั้งที่มันมาโกงมากินแต่ก็ยังเลือก
อืม ครับ
เห็นแก่ได้ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นในเมื่อประชาชนไม่ดีจะให้มันเลือกไปทำไม
แต่ว่าประชาชนคนอีสานคนเหนือที่พระองค์ท่านได้พูดถึงเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาอยากจะให้ทักษิณกลับมาโกงอีกนะฮะ
นั่นแหละมันลองดีรู้ว่าโกงมันยังดื้ออีก
ครับ
ตามหลักพลเอกเปรมก็พูดอยู่แล้วว่าโตขึ้นไม่โกง เราจะโกงไม่ได้แม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง
โตไปไม่โกง
โกงไม่ได้
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับแก้โกงเธอเข้าใจไหม
ฉบับแก้โกงปราบโกง
ฉบับแก้โกงปราบโกงไม่มีการโกงเด็ดขาดแม้แต่สลึงเดียว จะไม่มีการโกงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นว่าประเทศเราเธอคิดดูง่ายๆ ถ้าประเทศไทยไม่มีการโกงประเทศไทยจะเจริญขนาดไหน
ครับ
ใช่ไหมมันจะเจริญมากดังนั้นเนี่ยนะเราต้องปิดประตู
อ๋อ
ถ้าไม่มีการเลือกตั้งมันจะโกงได้ยังไง
อ
ฉันืถามเธอประเทศไทยมีการซื้อเสียงใช่ไหมมีการขายเสียงใช่ไหม
ม อ้าวใช่ฮะ แน่นอนฮะ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งจะซื้อขายเสียงได้ยังไง
โอ้ใช่
จริงไหม
ครับ
ถ้าไม่มีเลือกตั้งนักการเมืองจะโกงแน่นักการเมืองไม่มีเพราะไม่มีการเลือกตั้ง
อื
อันนี้คือการแก้ที่ถูกที่สุดเลย
ม เป็นการแก้ที่ต้นสายปลายเหตุของปัญหาเลย
คือไม่ต้องเลือกแม่งเลยนะ
ครับ
ในเมื่อไม่มีการเลือกตั้งนักการเมืองจะมีไหม
ก็ไม่มีฮะ
ต่อไปเราก็ประหยัดไม่ต้องมีศาลฎีกาแผนกคดียาผู้หนุนกรรมเพราะมันไม่มี
อ๋อ
แล้ว ผู้บริหารการก็คือทหารก็คือพวกเรา
ครับ
ดังนั้นพวกเราก็ไม่ต้องตรวจสอบพวกเราเป็นคนดี อันนี้คือการแก้ปัญหา
แต่ว่า
ฉันพยายามนะที่เธอพูดถึงต่างประเทศเพราะอะไรเพราะต่างประเทศเขาไม่เข้าใจ
ครับ
เขาไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีการเลือกตั้ง ถ้าเราเรียกเขามาฟังเขามาคุยเรียกเขามาปรับทัศนคติเรียก ทูตมาเข้าค่ายทหารทั้ง7-8 วันมันก็จะกลัวกันไปเอง
โอ้ถึงจะเรียกทูตแต่ละประเทศมาปรับทัศนคติเหรอฮะ
ใช่ แล้วเมื่อพูดกันดีแล้วมึงไม่ฟังแกใช้วิธีอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเมื่อบอกว่าการเลือกตั้งในเมืองไทยมันเป็นหนทางแห่งการทุจริต
ครับ
แล้วเราจะปราบยังไงปราบไม่อยู่ยังไงประชาชนก็ยังเลือกทักษิณอยู่ดี
อืม
วิธีการเดียวที่เราจะปราบได้คือไม่ต้องเลือกตั้ง
โอ้พอจะเข้าใจแล้วนะครับแต่ว่านิดหนึ่งฮะมันก็มีการสำรวจออกมามีการทำวิจัยออกมาบอกว่าในการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเกิดมากที่สุดในแวดวงของข้าราชการนะครับมันไม่ได้เกิดที่ตัวนักการเมืองนะฮะอันนี้พระองค์ท่านจะคิดว่ายังไงฮะ
นั่นแหละก็กำลังปราบอยู่นะ
เอา
เพราะฉะนั้นเราจะให้ทหารคุมทุกอย่าง
ครับ
ต่อไปไม่ต้องมีตำรวจทหารคุมหมดเลย
โอ
ข้าราชการทั้งหมดนะท่านพลเอกประยุทธ์ท่านทำงานด้วยความขยันขันแข็งท่านสั่งย้ายทุกวันเลย
้ ครับ
แม้แต่ไอ้ผู้อำนวยการอะไรสำนักงานฟอกเงินปปงใช่ไหม
ครับ
ย้ายให้หมด
ย้ายหมดเลย
ย้ายให้หมดดังนั้นคือจะไม่ให้มีคนไม่ดีหลงเหลืออยู่เลย
อื
จะมีแต่คนดีจะมีแต่พวกเราเธอคิดดูง่ายๆไงละเอียดแม้แต่สังฆราชเราก็ไม่ให้มีมลทินนะ
ม ครับ อ๋อ
สลึงหนึ่งบาทยังไม่เด็ดขาด
ต้องให้ขาวบริสุทธิ์ผุดดังผ้า
ต้องขาวบริสุทธิ์
ขาวที่ไม่เคยแปดเปื้อนอะไรเลย
ยิ่งกว่าโอโม่ผสมไฮเตอร์ผสมเปาเอ็มบอส
ครับ
จะต้องดีทุกอย่างจะต้อง sterilization
โอ้ถ้าเกิดว่าจะรอดีขนาดนั้นต้องรอโลกพระศรีอานเหรอครับผมว่านี่นะไม่ต้องมีอะไรเลยนะสังคมไทย
เราก็ต้องใช้วิธีตรวจสอบขนาดหนักนะ เราจะปล่อยไปไม่ได้
อืม ครับแต่ในฝากฝั่งหนึ่งก็มีการพร่ำบอกว่านักการเมืองโกงทุจริตคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอำมหิตรับไม่ได้ต้องกำจัดแต่ว่าประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเขาออกมาบอกนะบอกว่าสิ่งที่มันเลวร้ายมากกว่าก็คือการที่สถาบันกษัตริย์สนับสนุนให้ทหารออกมายึดอำนาจของประชาชนยึดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยอันเนี้ยมันร้ายกว่านักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันอีกนะฮะ
ไม่ใช่เธอแสดงว่าเธอไม่เข้าใจเธอต้องดูรายการคสช.พบประชาชนนะ
ครับ
วันหนึ่งแค่ 2-3 ชั่วโมงเธอต้องดู
อื
ดูแล้วไม่เข้าใจก็ดูไปเรื่อยๆดูแล้วดูอีก
ม
ไม่ต้องดูอย่างอื่นดูที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านอธิบายดูให้มันเข้าใจให้มันซาบซึ้งเข้าไปในสายโลหิต
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์ท่านมากำจัดการโกงท่านมีชัยฤชุพันธ์ก็มาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อป้องกันการโกง
อ่า
ประเทศไทยมีปัญหาเดียวคือปัญหาคนโกง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการโกง ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
อื
เราต้องกำจัดคนโกง
ม ครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าบ้านเมืองเราไม่มีการเคารพกฎกติกานักการเมืองในเมื่อเราเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังอย่ามาโทษข้าราชการ
ครับ
ข้าราชการเนี่ยมันแปลอยู่แล้วว่าก็คือผู้รับใช้ตามพระเนตรพระกรรณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
ข้าราชการจะไม่มีการโกง
ครับ
ไอ้ที่โกงก็เพราะนักการเมืองสั่งหรือบังคับให้โกง
อ๋อถูกนะการเมืองบีบบังคับให้โกง
ใช่ก็ดูกรณีสุวิทย์สุรจราเป็นตัวอย่าง
ครับ
ก็ไปบอกให้ข้าราชการเขาโกงทำบัญชีโกงใช่ไหมื
อ ม
ถ้าไม่มีคนไปจ้างข้าราชการเขาจะทำเหรอ แล้วก็เรามีการลงโทษเด็ดขาดนะข้าราชการเขารู้เขาทำงานเขามีหน้าที่มีมาตรา 157 ห้ามโกง
อ๋อ ครับ อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดว่ากรณีของคุณสรยุทธ์เนี่ยคือเอาผิดคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาแต่ทำไมข้าราชการที่ร่วมทำมาหากินกับกรณีของคุณสรยุทธ์ทำไมไม่โดนเอาผิดเลยนะฮะ
เธอคงจะตกข่าว ข้าราชการโดนตลอดชีวิตนะ
ครับ
ลดเหลือ30 ปี
อื
เพราะไปเอื้อผลประโยชน์เราใช้มาตรการเด็ดขาดอันนี้คือความเป็นธรรมนะ
ม ครับ
เธอเห็นไหมกรณีสุจริตาเป็นตัวอย่างที่เราให้ความเป็นธรรมสูงสุดข้าราชการถ้าโกงแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งจะโดนลงโทษอย่างหนัก
ถ้าเกิดว่าสมมตินิดนึงฮะฟ้าหญิงสิรินเทพฮะถ้าเกิดคุณสรยุทธ์บอกว่าเอาละฉันจะเอาเงินส่วนที่มีการทุจริตคอร์รัปชันไปบริจาคคืนให้กับรัฐเหมือนกับกรณีอุทยานราชภัฏเนี่ยฮะเขาจะกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไหมฮะเหมือนกรณีของที่ทหารทำฮะ
ไม่ใช่เธอเปรียบเทียบผิดแล้ว
ผิดเหรอฮะ
กรณีนี้เหมือนธรรมชโย
ผิด
โกงไปแล้วจริงจะคืนก็ผิด
ครับ
โกงไปบาทหนึ่งคืน100ก็ยังผิด
แต่อุทยานราชภัฏก็โกงไปแล้วนะครับ
ไม่ได้โกงเขาตรวจสอบเธอฟังข่าวที่เขาตรวจสอบแล้ว
ไม่ถือว่าผิดเหรอฮะ อ๋อ
DSI ตรวจสอบแล้วไม่ผิด
ครับ
แต่กรณีรถสมเด็จช่วงเนี่ยผิดทุกขั้นตอนตั้งแต่คันแรกตั้งแต่ล้ออันแรกมาเลยพวงมาลัยชิ้นแรก
น็อตตัวเดียวก็ผิด
ตั้งแต่ล็อกตัวแรกผิดอยู่แล้ว
อื
เพราะฉะนั้นต้องดูเป็นเรื่องๆเรามีเจ้าหน้าที่
ม
DSI แล้ว DSI ยุคเราเป็น DSI ที่ขาวบริสุทธิ์ไม่ใช่ยุคทาริสเพ็งดิต
เป็นลักษณะคล้ายๆกับเปาบุญจิ้นเลย
ยิ่งกว่าเปาพุกินเป็นเปาเอ็มวอสผสมไฮเตอร์
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นะเรามีมาตรการ เราเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
อืม
เราจะไม่ยอมให้มีการทำผิดเด็ดขาด
ครับ
ปัญหาทั้งหมดนะฉันอยากจะย้ำให้เธอฟังอีกครั้งหนึ่งปัญหาทั้งหมดเกิดจากนักการเมืองถ้าสาวต่อไปปัญหาเกิดจากการเลือกตั้ง
ครับ
ประเทศไทยถ้าไม่มีการเลือกตั้งบ้านเมืองจะสงบ
โอ
สมัยพ้ระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ไม่มีการเลือกตั้งประเทศชาติเจริญเห็นไหม
ครับ
ทางต่างๆสายยุทธศาสตร์สารพัดเขื่อนสารพัดเขื่อนเนี่ยสร้างสมัยจอมพลสฤษดิ์
น้ำไหลไฟสว่างใช่ไหมฮะ
น้ำไหลไฟสว่างทางดีโสเภณีมี
มีเงินใช้ไม่ใช่ฮะมีเงินใช้
พอมีเงินใช้
ครับ
ดังนั้นนี่นะคือในยุคที่ไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
อ
ยุคท่านืจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมอิขจรยุคท่านพลเอกเปรมซึ่งท่านเสียสละมาก
ม ครับ ครับ
ท่านไม่ได้ลงเลือกตั้งเลยนะ8 ปีท่านเป็นนายกมาตลอดเพราะว่าทุกคนรู้ว่าท่านซื่อสัตย์ที่สุด
ครับ
ในประเทศไทยท่านพลเอกเปรมซื่อสัตย์ที่สุดถึงท่านจะไม่ลงเลือกตั้งแต่ทุกคนก็ให้ท่านเป็นนายกเพราะคนที่มาจากการเลือกตั้งใช้ไม่ได้คนที่มาจากการเลือกตั้งมันซื้อเสียง
ครับ
ถ้ามันอ้างว่ามี16 ล้านเสียงมันก็ใช้เงินประมาณ 16,000 ล้านบาทซื้อเสียงเสียงละ1,000 บาทมันก็ได้เป็นแล้วนายกรัฐมนตรี แล้วถึงจะเปิดให้ประเทศนี้เนี่ยคนเอาเงินหมื่นล้านมาซื้อเสียงอย่างนั้นเหรอเธอไม่รักประเทศชาติหรือยังไง
อืม ครับ ก็รักอยู่นะ
ประเทศนี้เป็นของพระเจ้าอยู่หัวเพราะฉะนั้นจะให้มีการเลือกตั้งไม่ได้เพราะการเลือกตั้งคือการซื้อเสียงนักการเมืองไม่ยากหรอกมันอยากจะเป็นนายกใช่ไหมมันเอาเงินมาซื้อสส
ครับ
หัวละ50 ล้านมีกี่คนมาซื้อไปเลยใช่ไหมให้สสไปซื้อเสียงอีกทีหนึ่งมันซื้อเสียงมันซื้อสสมันซื้อพรรคแล้วมันก็เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันก็มาซื้อประเทศ
ครับ โอ้
เธอเป็นคนไทยหรือเปล่า
ก็เป็นนะฮะ
แล้วเธอจะยอมให้มีเหตุการณ์แบบนี้เหรอ
ก็ผมก็ยังไม่ได้เห็นว่าเขาจะซื้อไปตรงไหนเลย
เธอเป็นคนไทยเธอต้องยืนหยัดไม่ให้มีการเลือกตั้ง
คือจะต้องให้ผมเนี่ยไปยืนเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ยืนเคียงข้างเธอต้องเห็นแก่ประเทศชาติ
ครับ
เธออยากเห็นคนโกงปกครองประเทศหรือเปล่า
ก็ไม่อยากเห็นนะ
ไม่อยากเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือไม่ต้องมีเลือกตั้ง
ไม่ต้องมีเลือกตั้ง
ถ้ามีเลือกตั้งมันก็ซื้อสสซื้อประเทศฉันถามเธอทักษิณชินวัตรมันเป็นใครมาจากไหนมันก็ดีแต่ไปซื้อพรรคนู่นพรรคนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปซื้อคนพรรคความหวังใหม่ซื้อคนพรรคชาติไทยให้เงินหัวหน้าแก๊งหัวหน้ากวนแล้วก็เป็นนายก
อ๋อ ครับ
เอาเงินไปโปรยหลอกประชาชนโครงการ30 บาทรักษาสุขภาพสู่บ้านเอาใจประชาชนซึ่งสิ่งที่มันทำขัดหลักศีลพอเพียงแข่งกับพระเจ้าอยู่หัว
แต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำเองประชาชนเขาได้รับผลประโยชน์ประชาชนเขาลืมตาอ้าปากได้จนเขากล่าวกันว่าเป็นประชาธิปไตยที่มันกินได้นะฮะซึ่งผมก็ยังไม่เห็นประชาชนคนไหนเขาเดือดร้อนเพราะนโยบายของคุณทักษิณเลยมีแต่สถาบันกษัตริย์ที่เดือดร้อน
นั่นแหละสิ่งที่เธอพูด
อ๋อ
คำว่าลืมตาอ้าปากคำว่ามั่งมีเงินทอง
ครับ
ไอ้คำนี้มันขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยสิ้นเชิงเธอเข้าใจไหม
อ๋อ
คำว่าพอเพียงคืออะไร คำว่าพอเพียงคือไม่ก่อหนี้
ไม่ก่อนนี้
ทักษิณมาตั้งกองทุนหมู่บ้านก่อหนี้มันผิดหลัก
อ๋ออ๋อ
พระพุทธเจ้าสอนว่าการสร้างหนี้เป็นทุกข์ในโลก
ครับ
มันสร้างกองทุนหมู่บ้านเท่ากับมันไม่ใช่ชาวพุทธทักษิณไม่ใช่ชาวพุทธถ้าเราตรวจสอบมันเป็นศาสนาไหนกันแน่
<laughs>
ศาสนาพุทธไม่มีการสร้างหนี้ใช่ไหม
อ๋อใช่ฮะ
แล้วมันทำกองทุนหมู่บ้านมาสร้างหนี้หรือเปล่าพุทธเจ้าสอนว่าการสร้างหนี้เป็นทุกข์ในโลก
ครับ
ใช่ไหม
อื
แล้วเสร็จแล้วนี่นะมันไปทำ30
ม
บาทแล้วไอ้พวกที่เรียนหมอมันเรียนมาลำบากลำบนมันก็ไม่มีอาชีพเพราะคนเป็นโครงการ30 บาทกันหมดแล้วคลินิกจะทำยังไงใช่ไหม
ครับ โอ้ใช่ฮะ
ไอ้พวกปล่อยเงินกู้นอกระบบจะทำยังไง
อ๋อเป็นห่วงพวกเขา
แล้วมันยังมาทำไอ้โครงการอะไรของมันเนี่ยนะ
หวยบนดิน
หวยบนดินอีกแล้วพวกหวยใต้ดินจะทำยังไง
โอ
หวย้ใต้ดินไม่ได้เพิ่งมามีเป็นร้อยปีแล้วแล้วเขาจะทำยังไง
ครับ
เขาขาดรายได้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งที่มันทำนี่มันผิด
ปราบยาเสพติดอีกต่างหาก
ไอ้คนขายยามจะทำยังไงไอ้คนสูบยาจะทำยังไง
ใช่ฮะ ก็ยังว่าสิฮะ
ดังนั้นเองมันต้องอะลุ่มอล่วยกันค่อยเป็นค่อยไปหักน้ำพาที่หัวเข่านี่ใช้ไม่ได้
ครับเอาละฮะฟ้าหญิงสิรินเทพครับช่วงสุดท้ายของรายการอยากจะเรียนสอบถามความคิดเห็นของฟ้าหญิงสิรินเทพนิดหนึ่งว่าอนาคตข้างหน้าอยากจะให้ประชาชนคนไทยเนี่ยทำยังไงถึงจะสมสาแก่ใจสิ่งที่สถาบันกษัตริย์คาดหวังไว้ฮะ
ประชาชนคนไทยเนี่ยนะต้องคอยฟังรายการคสช.พลเอกประยุทธ์ท่านบอกกำลังคืนความสุขก็ต้องรอ
ครับ
อยากจะได้ของดีต้องรอหน่อย อยากจะได้ของอร่อยก็ต้องรอนานๆ
อื
เพราะฉะนั้นในเมื่อท่านขอร้องให้รอขอความร่วมมือก็ต้องให้ความร่วมมือ
ม ครับ
เรากำลังจะสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ที่ดีที่สุด
อืม
การทำดีเป็นเรื่องยาก พลเอกประยุทธ์และคณะ เสียสละเป็นอย่างมาก ต้องถามก่อนนะ ที่พูดที่บ่นกันทุกวันเนี่ยต้องถามก่อนว่าที่ท่านเข้ามามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
บ้านเมืองวุ่นวายใช่ไหม
อ๋อใช่ฮะ
ท่านมาแล้วสงบใช่ไหม
<laughs> ครับ
ความสงบเป็นพื้นฐานการพัฒนา
อ๋อ
ถ้าไม่สงบจะพัฒนาได้ไหม
ครับ
มันทั้งสงบทั้งเงียบทั้งสงัด
<laughs>
มันเหมาะอย่างยิ่งเลย ในการพัฒนาบ้านเมือง เพราะฉะนั้นต้อง อย่าคิดถึงตอนนี้ว่าเราลำบาก ต้องคิดถึงตอนนั้นมันวุ่นวาย ไปสถานที่ราชการก็ไม่ได้ถูกปิด ใช่ไหม
ครับ
มีมือปืนยิงตลุดป๊อปคอร์นในปิดถนนเนี่ย เธออยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่อยากนะฮะ
ไม่อยากเพราะฉะนั้นต้องทนไง ตอนนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าตอนนี้ก็ไม่เป็น
ครับ
ตอนนี้ทหารเข้าคุมทุกอย่างหมดแล้วเพื่อความสงบสุข อันนี้เป็นพื้นฐาน ใครจะมาลงทุนเขาก็สบายใจเพราะว่าประเทศชาติสงบสุขราบคาบราบเรียบ
ครับ
ไม่มีคนคอยบั่นทอนความมั่นคงของประเทศ ไม่มีคนเดินขบวน อย่าว่าแต่เดินขบวนชู3 นิ้วก็ไม่ได้
ครับ
ทำอะไรไม่ได้หมดเลยอันนี้คือสังคมในฝัน เมื่อสังคมมีความสงบแล้ว ที่ตามมามันก็จะมีการพัฒนา เธอดูเกาหลีเหนือเป็นตัวอย่างเจริญมาก
ครับ
เกาหลีเหนือนี่นะผู้นำสั่งอะไรทำเหมือนกันหมดเลย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาต้องดูเกาหลีเหนือเป็นตัวอย่างซึ่งคสช.กำลังเจริญรอยตาม
ครับ นะครับท่านผู้ชมผู้ฟังครับเราก็มาจับตาดูกันนะครับว่าสังคมไทยเนี่ยจะสงบแบบนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ในสภาวะที่ประชาชนเนี่ยนะฮะข้าวยากหมากแพงสินค้าทางการเกษตรตกต่ำนะครับเปิดปัญหาทั้งภัยแล้งปัญหาธรรมชาตินะครับรัฐบาลชุดนี้บริหารงานภายใต้อำนาจนิยมนะครับใช้ปืนในการบริหารประเทศนะครับเราก็มาดูกันว่าอีกนานเท่าไหร่ประชาชนคนไทยถึงจะหมดความอดทนนะครับวันนี้นะครับผมดีเจติโต้แล้วก็ฟ้าหญิงศิรินเทพนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังนะครับที่กรุณาติดตามรับฟังมาจนจบรายการนะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังครับสามารถที่จะติดตามรับฟังรายการได้ผ่านทาง Channel YouTube นะครับที่ sanamluang2008 นะครับกด Subscribe เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาหมดเวลาลงไปผมดีเจติโต้และก็ฟ้าหญิงศิรินเทพต้องขอลาท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของสัตว์ไทย ไปไกลถึงสเปน
ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย